หน้าทูเซสวัสดีครับอยู่ผม Dreamดึ๋ยนะครับผม ครับผมฮะเราเปิดกันด้วยภาษาเกาหลีสักเล็กน้อยเพราะวันนี้เรากลับมากับการ reaction อีกแล้วครับผม reaction อีกแล้วครับผมวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคมซึ่ง ARMY ทุกๆคนรู้ดีกันอยู่ว่าวันนี้คือวันอะไรวันนี้คือวันที่ BTS comeback กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ BTS เพิ่งปล่อยน้องเนยไปนะฮะผม Butter นะครับผมก็ปล่อยเพลงใหม่กันอีกแล้ววันนี้ปล่อยกันแบบติดต่อกันเลยทีเดียวเชียวอะฮะก็คือแบบไม่ให้พักลมหายใจกันเลยเดี๋ยวเราไปชม reaction สำหรับเพลงใหม่ BTS กันเลย โอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยกับเพลงใหม่ของ BTS กับ Permission to Dance ผู้ผิดขออภัยนะครับผมไป วิ มาแล้วผม Big Hit Music โอ้โหเปิดมา เฮ้ย Butter เปิดมานี่น้องเนยเยอะ แพนเค้กนะผมเปิดมาแพนเค้กอีกแล้วนะฮะ เชื่อมโยงกับ Butter หรือเปล่านะฮะ อ๋อ โอ้โอ้โอ้ใครจองกุ๊กใช่ไหม ย่าว้าวหล่อเกินพ่อคุณผมปิดตาข้างเดียวฮะ เย่ เย่ RM โอ้โห คำนี้ย้อมเขียวเลยเหรอ ป่าคำโคตรโหดมันนี่ เฮ้ยจีมิน ย่าโอ้โหมาแนวแบบเหมือนดิสโก้อย่างนี้ฮะ พี่เจนอ๋อโคตรหล่อ ย่าเย่ อ๋อมาแนวธีมแบบ สดใสแล้วนะโอ้โหจองกุ๊กคำนี้คำทุกทีนี่แบบโดดเด่นทุกทีโอ้โหวีมาเสื้อแดงเลยเหรอ ทำไมพี่วีต้องเป็นคนที่โดดเด่นสุดในแบบในการแต่งตัวมากจริง หล่อเกินจีมินหล่อเกินเย้ ยอมผม RM ยอมผมปากนำจุนแกงจริง เนี่ยพี่จินมาพร้อมกับแว่นอีกแล้วฮะ ไอ้โฮบี้เจโฮครับ เย่เย่ จะ เฮ้ย อ๋อพี่ก้า เย่โอ้โหพี่ก้าก็สีฟ้าเทามาเลยนะฮะ ผมนี่สุดๆจริง ฮ่าฮ่าพี่วีฟ เสียงสุดยอดครับจีมิน ชะ ปึ๊บปึ๊บเย่ โอ้โหผมว่าเพลงติดหูอะครับผม BTS คำทุกคำเพลงติดหูหมดจริงๆ แย่อ๋อพี่เจ๊ เฮ้ยเจ๊ ปะ แย่ จองกุ๊ก โคตรเท่ เจ๊เจ๊ โอ้ยโอ้โห เจ๊ แย่ เหมาะกับการเต้นมากอยากลุกขึ้นมา dance ตรงนี้จริงตรงนี้สมชื่อเพลงจริงครับ To Dance ฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โหตอนนี้เราอยู่ในนี้ไม่ได้นะตอนนี้อ๋อจิมิน เสียงโคตรดี พี่วีครับ อ๋อมาแนวเหมือนคาวบอยเปล่า <laughs> ลุคคาวบอยนะฮะ ครับผม โอ้ ความใหญ่ของ BTS นะฮะผมเล่นใหญ่ตลอดทุกคำนะฮะ ยิ่งใหญ่ครับโอ้โหคำนี้พี่จินออกเยอะนะคำนี้จริงโอ้ ไม่รู้ใครแต่สวย Permission to dance yeah โอ้โห ท่าเต้นสนุกดีครับ บอกแล้วทุกเพลงติดหูทุกเพลง Dance จ้า Permission to dance นะผม คำนี้ คำยิ่งใหญ่อีกแล้วนะฮะหลังจากคำ Butter ไปนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยชอบเต้นเฮ้ย เฮ้ยท่าเต้นผมว่าน่าจะเป็นไวรัลใน TikTok แน่นอนในต่อไปผมว่าชัวร์มากันเต็มแบบ นะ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 ชัวร์ครับ โอ้โหแต่คำนี้ผม ยอมจริง <laughs> หลายๆอย่างเลยนะ ยังไม่จบนะยังไม่จบรันกันไปต่อเรื่อย yeah เอา จีมินปาเสื้อไปแล้ว จบกันไปนะครับผม Permission to Dance นะครับผม โอเคงั้นเราไปคุยกันก่อนจะปิดคลิปกันไป ก็โอเคครับผม หลังจากที่เราจบไปกับการ reaction Permission to Dance นะผู้ผิดขออภัยนะครับ สุดจริงๆคำนี้โอ้โหแต่ละคนอย่างป่านำจุนนี่ย้อมเขียวมาเลยโอ้โหเขาเรียกว่าโดดเด่นโดดเด่นเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วก็สนุกดีอยากลุกมาเต้นทีเดียวเชียวแบบอ้อ ท่าโคตรติดเลยแบบTikTok นี่รับประกันว่าเอามาเต้นกันทั่ว TikTok แน่นอนเสียงอะไรครับเข้ามาอย่าสนใจนะผมครับพี่จินออกเยอะนะคำนี้บอกเลยว่าพี่จินนี่หล่อจัง แต่บอกก่อนนะผม main จองกุ๊กนะครับผม main มักเน่ main น้องเล็กสุดนะผมโหยิ่งคำยิ่งรู้สึกว่าหล่อขึ้นแบบโอ้โคตรเท่เท่ขึ้นแบบสุดๆอะจริงๆผม main จองกุ๊กนะผมพุ่งแบบตื่นเต้นกับ Butter ไปใช่ไหมแล้วนี่มาคำต่อกับ Promise to Dance เนี่ย โอ้สุดยอด ครับผมประมาณนี้ครับผม reaction กันแบบเร็วๆทันใจเพราะเดี๋ยวก็ตัดลงเลยจะลงให้ไวที่สุดนะครับผมก็ถ้าใครเมนใครชอบใครก็มาขิงข่าตะไคร้เป็นกูดพร้อมต้มยำกันใต้คลิปได้ครับผมมากันเต็มที่ใครเมนใครคอมเมนต์มาด่วนๆเราจะมาเป็น ARMY ไปด้วยกันนะ two set yeah 1 2 3 คอมเมนต์กันได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม Dreamดึ๋ยด้วยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่ comeback หน้าเจอกันใหม่ React หน้าตอนนี้ผมสวัสดีครับบ๊ายบายหน้า two set บังทันซอยเดินสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย